สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
กลางผืนแผ่นดินที่ปัจจุบันคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เมื่อราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน พื้นที่ที่เราเห็นเป็นทุ่งนาและภูเขาหินทรายในปัจจุบัน กลับเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยแม่น้ำสายกว้าง และป่าเขตร้อนหนาแน่น ในโลกนั้นมีสัตว์ดึกดำบรรพ์นานาชนิด เดินทางข้ามฝั่งน้ำ และในบรรดานักล่ามากมาย มีหนึ่งสายพันธุ์ที่ครองความน่าเกรงขามในสายน้ำของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง มันคือ Siamosaurus suteethorni ไดโนเสาร์นักล่ากลุ่มสไปโนซอริดที่มีเอกลักษณ์เด่นคือ ปากยาวคล้ายจระเข้ ฟันรูปกรวยที่ออกแบบมาเพื่อจับปลา และลักษณะทางกายภาคที่บ่งบอกว่ามันใช้ชีวิตเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำเป็นหลัก การตั้งชื่อและเกียรติคุณ Siamosaurus ได้รับการตั้งชื่อตามสยาม เพื่อเป็นเกียรติแก่ประเทศไทย และตามด้วยสุทธีธรนีเพื่อรำลึกถึงคุณวราวุธสุทธีธร นักบรรพชีววิทยาชาวไทย ผู้มีบทบาทสำคัญในการศึกษาและพัฒนางานวิจัยด้านซากดึกดำบรรพ์ในประเทศ การค้นพบครั้งแรก เรื่องราวของ Siamosaurus เริ่มขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อทีมนักวิจัยจากกรมทรัพยากรธรณีไทย ร่วมกับนักวิจัยญี่ปุ่นทำการสำรวจพื้นที่ชั้นหิน โคกกรวด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พวกเขาพบซากฟันฟอสซิลจำนวนหนึ่งที่มีลักษณะประหลาด ฟันเรียวยาว รูปทรงกรวย ปราศจากรอยหยัก ซึ่งไม่เหมือนกับฟันของเทอโรพอดทั่วไป อย่างอัลโลซอรัสหรือ T-Rex หลังการเปรียบเทียบกับฟอสซิลต่างประเทศ พบว่าฟันเหล่านี้คล้ายกับของกลุ่มสไปโนซอริเดที่ก่อนหน้านั้นพบหลักฐานชัดเจนในแอฟริกาเช่น สไปโนซอรัส อีจิปติอาคัส และแบริโอนิกส์วอลเคอร์ของยุโรป แต่การค้นพบในไทยถือเป็นครั้งแรกของโลกที่พบหลักฐานสไปโนซอริดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลักษณะเด่นของ Siamosaurus แม้จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการค้นพบโครงกระดูกสมดุลของ Siamosaurus แต่จากฟันและกระดูกบางส่วนที่พบทำให้คาดการณ์ได้ว่ามันมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ความยาวประมาณ แปดถึงเก้า เมตร น้ำหนักประมาณ สองถึงสาม ตัน สอง กะโหลกยาวและแคบคล้ายจระเข้ ปากเต็มไปด้วยฟันทรงกรวย สาม คอแข็งแรง ลำตัวสมส่วน ขาหลังยาวใช้ในการเดินบนบกได้ดี สี่ แขนคู่หน้ามีกรงเล็บขนาดใหญ่ ใช้เกี่ยวและจับเหยื่อ ห้า อาจมีส่วนสันหลังสูงแบบญาติใกล้ชิด แต่หลักฐานโดยตรงยังไม่ชัดเจน บทบาทในระบบนิเวศ Siamosaurus น่าจะเป็นนักล่าชั้นกลางถึงสูงสุดในระบบนิเวศของยุคนั้น ร่วมกับเทอโรพอดกินเนื้อขนาดใหญ่อื่น ๆ และเป็นคู่แข่งกับจระเข้โบราณ การที่มันปรับตัวให้ล่าสัตว์น้ำได้ดีทำให้มันมีช่องทางอาหารที่แตกต่างจากนักล่าบนบกทั่วไป และลดการแข่งขันโดยตรง ในบทถัดไปเราจะลงลึกถึง ประวัติการค้นพบฟอสซิลในประเทศไทย และวิธีที่การค้นพบนี้เปลี่ยนความเข้าใจของโลกต่อการกระจายตัวของสไปโนซอริด
ทุกเรื่องราวยิ่งใหญ่เริ่มจากจุดเล็กๆ และสำหรับ Siamosaurus นั้น จุดเริ่มต้นคือฟันฟอสซิลเพียงไม่กี่ซี่ ที่ถูกขุดพบในชั้นหินโคกกรวด ซึ่งมีอายุราว หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย จุดเริ่มต้นในภาคอีสาน ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทีมสำรวจบรรพชีวินวิทยาจากกรมทรัพยากรธรณี ได้ออกภารกิจร่วมกับนักวิจัยญี่ปุ่น เพื่อตามล่าหาซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ในพื้นที่โคราชและจังหวัดใกล้เคียง บริเวณนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นขุมสมบัติฟอสซิลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะเคยให้กำเนิดการค้นพบไดโนเสาร์หลายชนิด เช่น ภูวีอังซอรัส ซิรินทอเน่ ไดโนเสาร์คอยาวประจำชาติไทย ระหว่างการสำรวจ พวกเขาพบฟอสซิลฟันลักษณะแปลก ฟันทรงกรวย ผิวเรียบ มีร่องยาวตามแนวฟัน แต่ไม่มีรอยหยักที่ขอบ ซึ่งแตกต่างจากเทอโรพอดทั่วไป นักวิจัยจึงเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า นี่อาจเป็นหลักฐานของไดโนเสาร์นักล่ากลุ่มที่ยังไม่เคยบันทึกในภูมิภาคนี้ การจำแนกและตั้งชื่อ หลังจากนำฟันไปเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลฟอสซิลทั่วโลก นักวิจัยพบว่าฟันนี้มีความคล้ายคลึงอย่างมากกับของกลุ่มสไปโนซอริเดโดยเฉพาะแบริโอนิกส์จากอังกฤษ และสไปโนซอรัสจากแอฟริกาเหนือ จุดเด่นคือ ฟันออกแบบมาเพื่อจับเหยื่อที่ลื่น เช่นปลา มากกว่าฉีกเนื้อสัตว์บก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ทีมวิจัยนำโดยเอริก บุฟฟิทอตและรุชาอิงวัตได้ตีพิมพ์งานวิจัยในวารสารเนเจอร์ ประกาศการตั้งชื่อ Siamosaurus suteethorni เพื่อเป็นเกียรติต่อประเทศไทย และยกย่องคุณวราวุฒิสุธีธร นักบรรพชีวินวิทยาชาวไทย ผู้มีบทบาทสำคัญในงานด้านนี้ ผลกระทบต่อวงการวิทยาศาสตร์ การค้นพบ Siamosaurus เป็นหลักฐานแรกของสไปโนซอริดในเอเชีย และเป็นครั้งแรกที่ทำให้โลกวิทยาศาสตร์ตระหนักว่า กลุ่มนักล่าน้ำจืดปากจระเข้นี้ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแอฟริกาและยุโรปเท่านั้น แต่มีการกระจายตัวกว้างข้ามทวีปในยุคครีเทเชียส นอกจากนี้การค้นพบในไทยยังเปิดประตูให้เกิดการสำรวจและค้นหาฟอสซิลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างจริงจัง เพราะเชื่อว่าอาจมีญาติใกล้ชิดของ Siamosaurus อาศัยอยู่ในพื้นที่อื่น ๆ ของกอนวานาตอนปลายเช่นกัน ฟอสซิลเพิ่มเติม นับตั้งแต่การค้นพบครั้งแรก มีการพบฟันของ Siamosaurus เพิ่มเติมในหลายจังหวัด เช่น นครราชสีมา ชัยภูมิ และขอนแก่น ซึ่งช่วยยืนยันว่ามันกระจายตัวกว้างในลุ่มน้ำโบราณของไทย และน่าจะเป็นนักล่าที่มีจำนวนไม่น้อยในระบบนิเวศยุคนั้น บทนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการพบซากฟอสซิล แต่คือการเปลี่ยนแปลงความเข้าใจทั้งโลกว่า นักล่ากลุ่มสไปโนซอริดมีอาณาจักรที่กว้างไกลกว่าที่เคยคิด และประเทศไทยคือหนึ่งในบ้านของพวกมัน
แม้เราจะยังไม่มีโครงกระดูกสมบูรณ์ของ Siamosaurus แต่จากหลักฐานฟันและการเปรียบเทียบกับญาติใกล้ชิดในวงสไปโนซอริเดทำให้นักวิจัยสามารถต่อภาพลักษณะร่างกายและความสามารถของมันได้อย่างน่าทึ่ง มันอาจไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าสไปโนซอรัสเอยิปติอาคัสจากแอฟริกา แต่สิ่งที่ Siamosaurus มีคือชุดคุณสมบัติที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองแม่น้ำ ลำธาร และพื้นที่ชุ่มน้ำในยุคครีเทเชียสตอนต้น หนึ่ง. ปากและฟัน อาวุธจับปลา Siamosaurus มีกะโหลกยาวและแคบ คล้ายจระเข้ปัจจุบัน ฟันทรงกรวย เรียงตัวหนาแน่น ปราศจากรอยหยักที่ขอบ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของนักล่าที่เน้นเหยื่อประเภทลื่น เช่นปลา การไม่มีรอยหยักช่วยให้ฟันไม่หักง่ายเมื่อต้องจับเหยื่อดิ้นแรงในน้ำ ฟันของมันยังมีร่องยาวตามแนวฟัน หรือ fluting ทำให้ลดแรงต้านเมื่องับปลา และช่วยให้น้ำไหลผ่านได้รวดเร็วขณะล่า สอง. แขนและกรงเล็บ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของกลุ่มสไปโนซอริดคือ แขนคู่หน้าขนาดใหญ่และแข็งแรง มีกรงเล็บรูปเคียว โดยเล็บนิ้วโป้งอาจยาวถึง สามสิบ ถึง สี่สิบ เซนติเมตร ใช้เกี่ยวปลาออกจากน้ำ หรือฟาดเหยื่อให้เสียการทรงตัว แขนที่ทรงพลังนี้ยังสามารถใช้ฉีกเนื้อสัตว์บกเมื่อมีโอกาส สาม ขาหลังและการเคลื่อนไหว Siamosaurus น่าจะมีขาหลังยาวสมส่วนกว่าสไปโนซอริดบางชนิด ซึ่งวิวัฒน์ไปเป็นกึ่งน้ำมากขึ้น ทำให้มันสามารถเดินและวิ่งบนบกได้คล่องแคล่วพอสมควร ลักษณะนี้บ่งชี้ว่ามันอาจเป็นนักล่าแบบกึ่งบกกึ่งน้ำที่สามารถเปลี่ยนสนามล่าได้ทั้งสองสภาพแวดล้อม สี่ ระบบการหายใจและประสาทสัมผัส แม้ไม่มีข้อมูลตรงจาก Siamosaurus แต่ญาติใกล้ชิดอย่างบาริโอนิกส์และสไปโนซอรัส มีหลักฐานบ่งชี้ว่า มีรูรับแรงดันน้ำบนกะโหลก คล้ายจระเข้เพื่อจับคลื่นน้ำที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของปลาในแม่น้ำ คุณสมบัตินี้น่าจะช่วยให้ Siamosaurus สามารถล่าได้แม้ในน้ำขุ่นหรือเวลากลางคืน ห้า โครงสร้างลำตัว จากการคาดคะเนตามสรีระของสไปโนซอริดอื่น Siamosaurus อาจมีลำตัวเพรียวแต่แข็งแรง หางยาว ใช้สำหรับพุ่งตัวในน้ำและรักษาสมดุลบนบก ความยาวตัวรวมอาจถึง เก้า เมตร น้ำหนักราว สองถึงสาม ตัน ซึ่งเพียงพอที่จะคุมอาณาเขตริมแม่น้ำได้อย่างมั่นคง หก จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง ปากและฟันที่ออกแบบมาเพื่อเหยื่อน้ำ แขนทรงพลัง การปรับตัวได้ทั้งบกและน้ำ จุดอ่อน อาจไม่ว่องไวบนบกเท่าเทอโรพอดนักล่าเฉพาะทาง เช่นเบลิซอริดหรืออัลโลซอริด และฟันรูปกรวยไม่เหมาะกับการฉีกเนื้อสัตว์หนา ด้วยการผสมผสานคุณสมบัติแบบนี้ Siamosaurus จึงเป็นนักล่าที่ไม่จำเป็นต้องแข่งขันตรงๆกับไดโนเสาร์กินเนื้อบนบก แต่มันสร้างสนามล่าของตัวเองในสายน้ำ ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในผู้ครองอาณาจักรยุคครีเทเชียสของไทยอย่างแท้จริง
Siamosaurus อาจไม่ได้เป็นนักล่าที่วิ่งไล่เหยื่ออย่างรวดเร็ว เหมือนเทโรพอดบก อย่างอะโลซอรัส หรือคาโนทอรัส แต่ความได้เปรียบของมันอยู่ที่การปรับตัวให้ครองสายน้ำ และการใช้กลยุทธ์ล่าอย่างชาญฉลาด ทั้งในน้ำและบนบก หนึ่ง นักซุ่มโจมตีริมฝั่ง ลักษณะปากยาว ฟันรูปกรวย และความสามารถในการเคลื่อนตัวเงียบในน้ำทำให้ Siamosaurus มีคุณสมบัติเหมาะกับการซุ่มโจมตีริมฝั่งน้ำ มันอาจซ่อนตัวในน้ำตื้น หรือหลังกอพืชน้ำ โดยให้เพียงส่วนตาของหัวโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ รอให้ฝูงปลาหรือสัตว์บกที่ลงมากินน้ำเข้ามาใกล้พอที่จะพุ่งจู่โจม สอง การล่าในน้ำ หากอิงจากญาติใกล้ชิดอย่างบาริโอนิกส์และสไปโนซอรัส Siamosaurus น่าจะใช้หางยาวและแขนทรงพลังในการพุ่งตัวไปข้างหน้าเหมือนจระเข้ มันสามารถว่ายน้ำได้ดีพอจะไล่ล่าเหยื่อระยะสั้นในน้ำ เช่นปลาใหญ่ ปลากระดูกแข็ง หรือแม้แต่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่ สาม การใช้แขนและกรงเล็บ แขนที่แข็งแรงและกรงเล็บขนาดใหญ่ของมัน อาจใช้เกี่ยวปลาออกจากน้ำหรือฟาดลงบนเหยื่อเพื่อหยุดการเคลื่อนไหว ก่อนจะใช้ปากงับอย่างแม่นยำ คุณสมบัตินี้ทำให้ Siamosaurus แตกต่างจากเทโรพอดส่วนใหญ่ที่ใช้กรรไกรเป็นอาวุธหลักเพียงอย่างเดียว สี่. การกินซาก แม้จะเป็นนักล่า แต่ Siamosaurus อาจไม่ปล่อยโอกาสจากซากสัตว์ที่ตายแล้วให้สูญเปล่า ฟันรูปกรวยเหมาะกับการงัดฉีกเนื้อออกจากกระดูกได้หากจำเป็น การกินซากช่วยให้มันรอดในช่วงที่อาหารมีน้อย ห้า. การแบ่งอาณาเขต นักวิจัยบางคนคาดว่า Siamosaurus อาจมีพฤติกรรม กึ่งสันโดษ เหมือนนักล่าขนาดใหญ่หลายชนิด โดยอาจครองพื้นที่ริมน้ำเป็นอาณาเขต และใช้กลิ่น หรือร่องรอยบนพื้นดิน เป็นสัญญาณเตือนตัวอื่นไม่ให้บุกรุก ยกเว้นช่วงผสมพันธุ์ หก. การหลีกเลี่ยงการปะทะกับคู่แข่ง ในสภาพแวดล้อมของไทยยุคครีเตเชียสตอนต้น ยังมีนักล่าอื่น เช่น ไดโนเสาร์เทโรพอดกินเนื้อบก และจระเข้โบราณบางชนิด Siamosaurus อาจใช้กลยุทธ์หลีกเลี่ยงการปะทะตรงๆกับคู่แข่งเหล่านี้ โดยหันไปใช้สายน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นฐานหากินหลัก เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียพลังงาน และบาดเจ็บจากการต่อสู้ เจ็ด. การเลือกเหยื่อ ในน้ำ ปลาใหญ่ ปลาน้ำจืดโบราณ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์เลื้อยคลานน้ำ บนบก สัตว์เล็กที่ลงมาดื่มน้ำ หรือลูกไดโนเสาร์ที่พลัดหลง ซาก ซากสัตว์ขนาดกลางถึงใหญ่ที่พบโดยบังเอิญ กลยุทธ์เหล่านี้ทำให้ Siamosaurus สามารถใช้ทรัพยากรได้เต็มที่ในสภาพแวดล้อมของมัน และคงบทบาทเป็นหนึ่งในเจ้าล่าแห่งสายน้ำของผืนแผ่นดินที่เรารู้จักกันในนามว่าสยาม
สายน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำของแผ่นดินไทยเมื่อราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อน คือสมรภูมิชีวิตที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ทั้งนักล่า เหยื่อ และผู้แย่งชิงทรัพยากรต่างต้องปรับตัวให้อยู่รอด Siamosaurus จึงไม่ได้มีเพียงบทบาทในฐานะผู้ล่าเท่านั้น แต่ยังต้องเผชิญศัตรูและคู่แข่งที่พร้อมจะท้าทายอำนาจของมัน เหยื่อหลักในสายน้ำ Siamosaurus เป็นนักล่าที่ปรับตัวให้กินเหยื่อหลากหลาย โดยเฉพาะสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นหลัก เช่น ปลาโบราณ เช่น ปลากระดูกแข็ง แอคตินอปทอริจี และปลากระดูกอ่อน คอนดริกไทเยส ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำและทะเลสาบน้ำจืด สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กบโบราณ สลามันเดอร์ และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดใหญ่ที่วางไข่ริมฝั่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลานน้ำ เต่าน้ำจืดโบราณ และญาติของจระเข้ที่มีขนาดเล็กกว่า
สัตว์บกขนาดเล็ก ลูกไดโนเสาร์กินพืชที่ลงมาดื่มน้ำ ไดโนเสาร์ขนาดเล็ก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมยุคแรกเริ่ม ศัตรูและคู่แข่ง แม้จะอยู่บนจุดสูงของห่วงโซ่อาหารในสายน้ำ แต่ Siamosaurus ก็ไม่ได้ปราศจากภัยคุกคาม จระเข้โบราณ โครโคไดโลฟอร์มส์ จระเข้ดึกดำบรรพ์บางชนิด มีขนาดและพละกำลังใกล้เคียงกัน และอาจเป็นคู่แข่งโดยตรงในการล่าเหยื่อ ปลา หรือสัตว์ที่ลงมาดื่มน้ำ เทอโรพอดกินเนื้อบนบก ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน อาจมีนักล่าอย่างกลุ่มอะเบลิซอริดหรือญาติของอัลโลซอริเดที่สามารถโจมตี Siamosaurus ได้หากเผชิญกันบนบก หรือพยายามแย่งซากอาหาร Siamosaurus ด้วยกันเอง หากพื้นที่ล่ามีจำกัด อาจเกิดการต่อสู้กันระหว่างตัวผู้ เพื่อแย่งอาณาเขตหรือสิทธิในการผสมพันธุ์ กลยุทธ์เอาตัวรอด เพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะที่ไม่จำเป็น Siamosaurus อาจใช้กลยุทธ์ดังนี้ เลือกหากินในพื้นที่ริมน้ำที่ลึกและกว้าง เพื่อลดโอกาสเผชิญหน้ากับนักล่าอื่น เคลื่อนตัวเงียบในน้ำเพื่อลอบโจมตีเหยื่อโดยไม่ดึงดูดคู่แข่ง ใช้กล้ามเนื้อแขนและกรรไกรอันทรงพลังเพื่อป้องกันตัวเมื่อถูกคุกคาม บทบาทในระบบนิเวศ Siamosaurus เป็นตัวควบคุมประชากรของสัตว์น้ำและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ การล่าของมันช่วยรักษาสมดุลในระบบนิเวศ และป้องกันไม่ให้สัตว์บางชนิดขยายจำนวนเกินไปจนกระทบต่อแหล่งอาหารอื่น นอกจากนี้การกินซากยังช่วยกำจัดเศษซากอินทรีย์จากแหล่งน้ำ ลดการสะสมของโรคในระบบนิเวศ ในโลกยุคครีเทเชียสตอนต้นของไทย Siamosaurus ถึงไม่ใช่เพียงผู้ล่า แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่หล่อหลอมความสมดุลของชีวิตในลุ่มน้ำ
แม้ Siamosaurus จะเป็นนักล่าแห่งสายน้ำที่พบในประเทศไทย แต่สายเลือดของมันเชื่อมโยงกับครอบครัวนักล่าปากจระเข้ขนาดใหญ่ในหลายทวีป กลุ่มสไปโนซอริเดซึ่งเป็นหนึ่งในวงเทอโรพอดที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก วงสไปโนซอริเด สไปโนซอริเดเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินเนื้อที่แตกต่างจากเทอโรพอดทั่วไปอย่างมาก ลักษณะเด่นคือ ปากยาวและแคบ คล้ายจระเข้ ฟันทรงกรวย ปราศจากรอยหยัก เหมาะกับการจับปลา แขนหน้ามีกรงเล็บขนาดใหญ่ หลายชนิดมีสันหลังสูง สันนิษฐานว่าใช้เพื่อดึงดูดคู่ หรือควบคุมอุณหภูมิร่างกาย วิถีชีวิตกึ่งบกกึ่งน้ำ สองสายหลักของสไปโนซอริด นักวิจัยแบ่งสไปโนซอริเดออกเป็นสองกลุ่มย่อยหลัก
บาริโอนิคิเน่ ตัวอย่างเช่น Baryonyx walkeri อังกฤษ Suchomimus tenerensis ไนเจอร์ มีฟันจำนวนมากและเรียงถี่ ปากแคบกว่ากลุ่มสไปโนซอริเน่ เชื่อว่ากินปลามากกว่าเนื้อสัตว์บก Siamosaurus มักถูกจัดให้อยู่ใกล้กลุ่มนี้ สไปโนซอริเน่ ตัวอย่างเช่น สไปโนซอรัส เอยิปติคัส แอฟริกาเหนือ อิริเทเตอร์ชาเลนเจอร์ บราซิล ปากกว้างขึ้น ฟันน้อยกว่ากลุ่มบาริโอนิคิเน่ บางชนิดเชื่อว่ามีความสามารถว่ายน้ำลึก และใช้หางช่วยขับเคลื่อนในน้ำได้ดี เครือญาติที่สำคัญของ Siamosaurus Baryonyx walkeri ค้นพบในสหราชอาณาจักร ยาวประมาณ เก้า เมตร พบซากกระเพาะที่มีทั้งเกล็ดปลาและซากอีกูโนดอน Suchomimus tenerensis จากแอฟริกา ยาว สิบเอ็ด เมตร มีลักษณะฟันคล้าย Siamosaurus มาก Irritator challenger จากบราซิล กะโหลกเกือบสมบูรณ์ แสดงรายละเอียดของปากและฟันอย่างชัดเจน สไปโนซอรัส เอยิปติคัส นักล่าแห่งแม่น้ำไนล์โบราณ ขนาดยักษ์ที่สุดของกลุ่ม อาจยาวถึง สิบห้า เมตร การกระจายตัวทั่วโลก ฟอสซิลสไปโนซอริดถูกพบในหลายทวีป แอฟริกา ยุโรป เอเชีย อเมริกาใต้ ทำให้นักวิจัยเชื่อว่ากลุ่มนี้มีบรรพบุรุษร่วมกันตั้งแต่ยุคจูราสสิกปลาย ถึงครีเทเชียสต้น การพบ Siamosaurus ในไทยจึงเป็นหลักฐานสำคัญว่าสไปโนซอริดสามารถกระจายตัวได้กว้างไกลมากกว่าที่เคยคิด สายสัมพันธ์เชิงวิวัฒนาการ แม้จะยังไม่มีโครงกระดูกสมบูรณ์ของ Siamosaurus แต่การเปรียบเทียบฟันและโครงสร้างที่พบทำให้เชื่อว่ามันอยู่ใกล้บาริโอนิคิเน่มากกว่ากลุ่มสไปโนซอริเน่ขนาดยักษ์ ซึ่งหมายความว่ามันอาจเป็นนักล่าน้ำที่ยังคงใช้บกเป็นฐานหลักมากกว่าการปรับตัวเต็มที่กับสภาพแวดล้อมใต้น้ำลึก Siamosaurus จึงเปรียบเสมือนสะพานเชื่อมโลกของสไปโนซอริดในแอฟริกาและยุโรป เข้ากับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ภาพการกระจายตัวของนักล่ากลุ่มนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
การค้นพบ Siamosaurus suteethorni ไม่เพียงเป็นการเพิ่มชื่อไดโนเสาร์อีกหนึ่งชนิดในบันทึกฟอสซิลของโลก แต่มันยังทิ้งมรดกที่สำคัญทั้งต่อวงการวิทยาศาสตร์ และต่อสังคมไทย ซึ่งมีผลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน หนึ่ง หลักฐานแรกของสไปโนซอริดในเอเชีย ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก วงการบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่า กลุ่มสไปโนซอริเดกระจุกอยู่ในแอฟริกาและยุโรป การค้นพบ Siamosaurus ในประเทศไทย เป็นครั้งแรกที่ยืนยันว่าสไปโนซอริดมีการกระจายตัวกว้างไกลถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทำให้ต้องปรับแผนที่การแพร่กระจายของกลุ่มนี้ใหม่ทั้งหมด สอง การผลักดันการสำรวจฟอสซิลในไทย การประกาศชื่อ Siamosaurus ได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ให้กับงานวิจัยในไทย มีการลงทุนสำรวจพื้นที่ฟอสซิลมากขึ้นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดความร่วมมือระหว่างนักวิจัยไทยกับสถาบันวิจัยระดับนานาชาติ ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นจุดหมายสำคัญของการศึกษาสัตว์ดึกดำบรรพ์ในเอเชีย สาม เกียรติแก่บุคคลในวงการ ชื่อสุตีธรนีเป็นการยกย่องคุณวราวุฒิสุธีธร นักบรรพชีวินวิทยา ชาวไทยผู้บุกเบิกงานด้านซากดึกดำบรรพ์ในประเทศ และทำให้ชื่อของเขาถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์โลก สี่ แรงบันดาลใจในสังคมและวัฒนธรรม Siamosaurus ได้กลายเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ไทย โดยนำไปเสนอในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูแคะ ภูเวียง และสถานที่จัดแสดงฟอสซิลทั่วประเทศ ปรากฏในสื่อสารคดีและสื่อการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการออกแบบโมเดล งานศิลปะ และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์ไทย ห้า มุมมองเชิงอนุรักษ์ การค้นพบ Siamosaurus ทำให้สังคมตระหนักถึงคุณค่าของพื้นที่ฟอสซิลในประเทศไทย และกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์พื้นที่สำคัญเหล่านี้ เพื่อปกป้องหลักฐานทางธรณีวิทยา และสิ่งแวดล้อมสำหรับการศึกษาในอนาคต หก การศึกษาข้ามสาขา Siamosaurus ยังเป็นตัวอย่างที่แสดงถึงความสำคัญของการทำงานข้ามสาขาวิชา ธรณีวิทยา การระบุอายุและสภาพแวดล้อมของชั้นหิน ชีววิทยา การวิเคราะห์ลักษณะและพฤติกรรมของสัตว์ มนุษยวิทยาและศึกษา การใช้ความรู้เพื่อสื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจแก่สังคม มรดกเหล่านี้ทำให้ Siamosaurus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่อยู่ในอดีตกว่า หนึ่งร้อย ล้านปีก่อน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจทางวิทยาศาสตร์ของประเทศไทย
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ